สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่บ่าวขะแมร์ ชาแนล นะครับผมวันนี้นะครับผมก็พามาทำบุญนะครับผมอยู่ที่นี่เลยนะครับวัดไพรพัฒนานะครับอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมหรือวัดหลวงปู่สวงนั่นเองนะครับผมก็บรรยากาศภายในวัดจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวตามผมไปดูกันได้เลยนะครับผมไปกันเลยครับ
เอานี้เหรออ่ะ เอาทั้งด้วยทั้งใจ
นี่นะครับขึ้นมาข้างบนก็จะเป็น บูชาขันครูนะครับหลวงปู่สวงนะครับผม
ฟัง
เจอกันน้อง สาธุด้วยกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ด้านในวัดนะครับ
เดี๋ยว
นี่นะครับ สาธุนำกันนะครับเด้อสาธุ แม่ รอดอีกรอบ เดินรอดไปรอบ เดินตามลูกศรไปวันนี้ จะเดินแต่ รู้ตัวเลย สาธุ ขอ นี่นะครับผมก็เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศรอบวัดกันนะครับผมตอนนี้ก็ได้เข้ากราบไปสักการะท่านหลวงปู่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ก็กำลังเดินชมบรรยากาศภายในวัดกันนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นบริเวณรอบๆนะครับผม ตรงนี้นะครับเวลาเราเข้ามาก็จะเป็นจุดเจ้าแม่ตะเคียนนะครับผมด้านหลังของผมนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปชมกันนะครับว่า มีเลขอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นตะเคียนนะครับ นี่นะครับ นะครับก็จะเป็นบรรยากาศนะครับส่วนข้างหลังตรงนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับผม นี่นะครับอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับผมวันนี้ก็พาครอบครัวมาทำบุญนะครับอยู่ที่วัดไพรพัฒนานะครับ นี่นะครับผม บรรยากาศวันนี้นะครับครึ้มๆนะครับไม่มีฝนนะครับบรรยากาศดีนะครับไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ข้างหลังโน้นก็จะเป็นวัดนะครับที่ หลวงปู่อยู่นะครับผมก็จะเป็นสรีระของหลวงปู่นะครับผม สาธุ อันนี้ก็จะเป็น ศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรอยพระบาทนะครับ เดี๋ยวจะไปดูเลขนะครับ ต้นตะเคียนกันนะครับ หรือเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ อันนี้เราไม่บอกนะครับว่าเป็นเลขอะไรนะครับ ให้ดูเอาเองนะครับ นี่นะครับ ใครได้เลขอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ว่าเห็นเลขอะไรบ้างนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คลิปนี้นะครับ ทำบุญกันนะครับ สาธุเอาบุญด้วยกันนะครับผมสำหรับคนที่ชมอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่นี่เลยนะครับ วัดไพรพัฒนานะครับ อยู่ที่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผมสำหรับคนที่อยากเข้ามากราบสักการะหรือบูชาหลวงปู่สวงนะครับ ก็มาได้เลยนะครับ ไม่ไกลนะครับ ผมใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ เซเคเลือแม่ เซตรหอยชมหาแม่ จะเซและครอบครัวแต่นะ
ไม่เขียนบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดได้ค่ะ
เองเสีย เออ
อ่ะครอบครัวมอเตอร์ไซค์เอาใหญ่เนาะวิน
อะไรนี่อะไรนี่
มอเตอร์ไซค์
นั่นนี่สิ
ใหญ่กันเร่งสิ
เขียนอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรก็ได้ให้ปู่ย่าตายาย
เขียนไม่ถูกเดี๋ยวเขียนให้เขียนไม่ถูก
มันตามเลยไป
ต่างที่ ต่างไปคุณโบ เย็บ เรื่อยบ้านเอ้ย เรื่อยดมดมเยอะพ่อต้องเสื้อมานิ่งก่อน
เสลย106
106
แกง อะไรนะ มันปนกันได้ไหมละโงกแล้วก็
จำ
ปวดไฟปนกันได้ไหม
ได้
ปวดไฟกับละโงกได้
เอามาให้อีกแล้ว ยืมเราไหนทุกราตี
อันนี้เขาฝากมาเด้อเนี่ยมันไม่ต้องคอย
จำตะโดตะบาน
นี่
อันนี้เห็ดอะไร
เห็ด
ยะเอ้ยโต
เห็ดเพิ่งเหมือนกันนี่แหละแต่อันนี้มันใหญ่ อันนี้เพิ่นเอา150
คนละอย่าง เปลือกละ
ไปมาแล้วไปข้าว
เลอะสาธุเต้า อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับผมก็ขอจบคลิปอยู่ที่นี่เลยแล้วกันนะครับผมก็รอติดตามคลิปต่อไปนะครับว่าผมจะพาไปที่ไหนหรือว่าทำอะไรอยู่นะครับผมเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ